เพื่อนพี่น้อง ขณะนี้เวลา 6:35 นาทีพี่จินไลฟ์สดอยู่ด้านหน้า พระบรมมหาราชวัง ฝั่งวัดพระศรีรัตนศาสดาราม Hello FC jinda.jinn YouTube all the world YouTube on the world Hello Japan Nippon Hello South Korea Hello Selamat Pagi อินโดนีเซีย Hello มาเลเซีย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนพี่น้องในฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว แล้วก็ในฝั่งไทยใหญ่รัฐฉาน เมืองนายเมืองสัตว์แสนหวีสีป้อ นครเชียงตุง แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนพี่น้องในฝั่งรัฐมอญ มอญ State รัฐกะเหรี่ยงกอทูเร State และในฝั่งของประเทศพม่าทุกคนนะครับ Hello FC jinda.jinn ยูเครน Hello Japan ก็นะครับทั้งคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย ทั้งคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ Hello FC jinda.jinn YouTube on the world the Grand Palace วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระแก้ว ตอนนี้ก็อยู่ตรงฝั่งขอบขอบสนามหลวงนะครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศช่วง6โมงครึ่ง6โมงกว่าๆของพระบรมมหาราชวังนะครับ The Grand Palace ยังไม่เปิดนะครับ พระบรมมหาราชวังจะเปิด 8โมงเช้านะครับ ตรงนี้คือกำแพงด้านหน้านะครับ มองเห็นสวยๆตรงนั้นคือพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท สวยงามมากนะครับ ตรงนั้นคือเป็นประตูทางเข้าพระบรมมหาราชวัง The Grand Palace ฝั่งกรมศิลปากรนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เห็นเป็น เจดีย์สีเหลืองๆนะครับก็อุโบสถนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม นะครับอุโบสถวัดพระศรี รัตนศาสดารามนะครับ หรือวัดพระแก้วมรกต ที่สร้างขึ้นมาภายใน พระบรมมหาราชวัง นะครับ อันนี้ มุมสนามหลวงนะครับ ด้านในสนามหลวงน่าจะมีการปรับปรุง ทำอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้เดินเข้ามาใกล้เลยครับของมุม วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ที่อยู่ภายในพระบรม มหาราชวังนะครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ปราสาทนะครับปราสาทเจดีย์ของปราสาท ที่อยู่ใกล้ๆกับอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ก็ เปิดเข้าชมนะครับ8 โมงเช้า ตรงนี้คือเป็นทางขึ้นของ อุโมงค์หน้าพระลานนะครับพอขึ้นมาเดินมา ประมาณ50 เมตรนะครับก็จะเป็นประตูที่จะเข้าไปยังพระบรมมหาราชวัง เป็นประตูตรงนี้นะครับ มีกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับ จูงสุนัขออกกำลังกายเดินรอบวังนะครับ ก็ประมาณ 4-5 กิโลนะครับ ก็ต้องเตรียมน้ำเตรียมอะไรด้วยนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่รักสุนัขนะครับก็ พาสุนัขเดินออกกำลังกายนะครับประตูนี้นะครับประตูที่เปิดคือปัจจุบันเปลี่ยนมาเข้าประตูนี้นะครับ เพราะว่ามันสะดวก ฝั่งทางโน้นนะครับก็จะเป็น กระทรวงกลาโหมนะครับ กระทรวงกลาโหมก็เป็นศิลปะ แบบยุโรปนะครับ เช้าๆแบบนี้คืออากาศไม่ร้อนนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมาถ่ายคอนเทนต์พอสมควรแล้วนะครับ เพราะว่ามาสายๆมันร้อนตรงนั้นก็คือศาลหลักเมือง ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ ศาลหลักเมือง ก็พระยังมีพระเดินบิณฑบาตอยู่นะครับ ช่วง6 โมงกว่า ศาลหลักเมืองนะครับศาลหลักเมืองของ กรุงเทพมหานคร ที่เห็นเหลืองๆตรงนั้นคือ กระทรวงกลาโหมนะครับ กระทรวงกลาโหม ให้ดูมุมตรงนี้มุมนี้สวยนะครับมุมนี้สวยมาก มุมนี้คือมุม วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือ วัดพระแก้วมรกตนะครับด้านในก็จะมี พระแก้วมรกตนะครับ ชื่อทางการคือ พระพุทธ มหามณี รัตนปฏิมากรนะครับ อยู่ภายในอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นวัดที่ไม่มี พระสงฆ์ไม่มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษานะครับ มีเพียงพระแก้วมรกตนะครับหรือพระพุทธ มหามณีรัตนปฏิมากรนะครับ การสร้างวัดในวังถือคติ มาตั้งแต่สมัยอาณาจักรอโยธยาศรีรามเทพนครนะครับ ในสมัยอโยธยาศรีรามเทพนคร ก็สร้างวัดพระศรีสรรเพชญ ไว้ภายในพระบรมมหาราชวังนะครับ ของอยุธยานะครับ ก็นำเอาคติ ของอยุธยานะครับเอามาสร้าง ไว้ในพระบรมมหาราชวัง The Grand Palace ที่กรุงเทพมหานครนี่นะครับ กรุงเทพมหานครเป็น มหานครที่มีชื่อยาวที่สุดในโลกนะครับ ตรงนี้นะครับมุมนี้ก็สวยนะครับมุมนี้คือ เป็นมุมของ กระทรวงกลาโหม มันมาแมทกับ ในส่วนของ ศาลหลักเมืองนะครับ ดูมุมวัดพระแก้วอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้สวยสวยนะครับ กินเนสบุ๊กบันทึกชื่อไว้นะครับ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรา ยุทธยามหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยะ วิษณุกรรมประสิทธิ์เป็นชื่อ เมืองหลวงนะครับมหานครที่ยาวที่สุดในโลก กินเนสบุ๊กบันทึกไว้นะครับดูมุม ตรงนี้ก็สวยนะครับ มุมทางนี้คือเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วมรกตภายในพระบรม มหาราชวัง The Grand Palace มุมนี้นะครับมุมนี้คือศาลหลักเมือง สวยนะครับ สวยนะครับมุมนี้สวยมาก ช่วงเช้าๆตรงนี้คือ6 โมงกว่าๆคือแดด ยังไม่จ้านะครับ ถ้าเกิดประมาณ9 โมง 10 โมงก็แดดร้อนเลยนะครับ ถ้าเกิดมาแถวนี้ต้องเอาร่มมาด้วยนะครับบางครั้งอาจจะมีฝนตกมานะครับ มุมนี้ก็สวยนะครับ มุมนี้คือมุมของ กำแพงพระบรมมหาราชวังนะครับ อันนี้คือศาลหลักเมืองนะครับ ศาลหลักเมือง พี่จินก็จะเข้าไปในสนามหลวงนะครับให้ดูบรรยากาศ สนามหลวงตอนเช้าๆด้วยแล้วก็จะไปยุติที่ พระแม่ธรณีนะครับเส้นทางที่เดินไปยังถนนข้าวสารได้นะครับ มุมนี้นะครับมุมนี้คือกำแพงวัง นะครับมุมนี้ยาวไป ศาลหลักเมืองตรงนี้คือ ศาลฎีกานะครับ ศาลฎีกา ตอนนี้พี่จินก็เดินอยู่ บริเวณด้านนอกนะครับ ด้านนอกสนามหลวงนะครับ ด้านในมีการปรับปรุง ก็น่าจะเข้าไปได้อยู่นะครับแต่ว่า ต้องดูจุดที่เจ้าที่เปิดนะครับ เขาจะเปิดไว้เป็นจุดเป็นจุดนะครับ อันนี้คือ มุม ศาลฎีกานะครับ ประเทศไทยก็จะแบ่งลำดับชั้นของศาล ออกเป็น3ลำดับชั้นนะครับ ก็คือศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์และก็ศาลฎีกา นะครับนอกจากนั้นก็จะมีศาลต่างๆอย่างเช่น ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลปกครองสูงสุด ศาลทหาร นะครับมุมนี้สวยนะครับ มุมนี้คือศาลหลักเมืองนะครับศาลหลักเมืองของ กรุงเทพมหานคร เดี๋ยวจะเข้าไปดูในสนามหลวงบ้างนะครับ อ๋อเห็นล้อมรั้วไว้นะครับแสดงว่า น่าจะมีการ ปรับปรุงบูรณะนะครับ น่าจะมีการปรับปรุงบูรณะนะครับภายใน สนามหลวงนะครับ ก็กั้นให้เดินนะครับจุด อันนี้คือภายในสนามหลวงนะครับ ก็น่าจะปรับปรุงนะครับก็เห็นเจ้าที่ เอาผ้ากั้นไว้นะครับก็เดินรอบนอกดีกว่านะครับ เดินรอบนอก เส้นทางนี้ก็คือ เป็นเส้นทางที่สามารถเดินไปยัง ถนนข้าวสารได้นะครับเดินไปยังถนนข้าวสาร เดี๋ยวพี่จินก็จะข้ามถนนนะครับไปยังฝั่ง ศาลฎีกาดูมุมพระบรมมหาราชวัง ศาลหลักเมือง นะครับ เดี๋ยวจะหาจังหวะข้ามถนนไปยังบริเวณศาลฎีกานะครับ เพื่อเดินไปยังพระแม่ธรณีนะครับ เพราะว่าสนามหลวงมีการบูรณะนะครับ ฝั่งทางโน้นคือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะครับ มีการบูรณะนะครับ แต่ก็หาจังหวะข้ามถนนนะครับ โล่งรถก็วิ่งเร็วอยู่นะครับ มุมนี้ก็สวยครับ มุมนี้คือมุมของ พระบรมมหาราชวังฝั่ง วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์นะครับ ป้ายรถเมล์หน้าศาลฎีกานะครับ ตรงนี้คือ เป็นทางเดินนะครับทางเดินคือเดินมาจาก พระบรมมหาราชวัง นะครับ มีต้นมะขามแบบ ใบหนานะครับ เดินตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเป็น พระแม่ธรณีบีบมวยผม แล้วก็เป็นทางที่ไปถนนข้าวสารได้นะครับ ถือว่าเป็นฟุตบาทที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับ ฝั่งทางโน้นคือสนามหลวงนะครับ มีการบูรณะปรับปรุงนะครับ ต้นไม้ก็ประดับประดาด้วย ดอกไม้สวยงามนะครับ มองเห็นทางโน้นนะครับ คือสะพานพระราม 8นะครับ ที่มองเห็นไกลๆเลยถนนข้าวสารไปนิดนึง เลยบางลำพูไปนะครับ ก็จะเป็นสะพานพระราม 8นี่คือด้านในศาลฎีกานะครับ พี่จินก็เดินตามทางเดินนะครับ ฟุตบาท ต้นมะขามสวยงามนะครับ เป็นร่มเงาเป็นทางเดินเดินไปเรื่อยๆ ก็จะ เป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผม แล้วเดินตรงไปก็จะเป็นช้างสี่เสียน ข้ามไปก็จะเป็น สถานีตำรวจชนะสงคราม ก็จะเป็นถนนข้าวสารนะครับข้าวสารรถ แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะครับ Tourist Very Cheap Very Cheap on the world ข้าวสารรถ นี่ครับก็ประดับประดาสวยนะครับ เป็นฟุตบาทที่สะอาดนะครับแล้วก็สวยงาม สวยงามอีกแห่งหนึ่ง ของ กรุงเทพมหานครนะครับ ช่วงกลางวันก็จะมีฝรั่งนักท่องเที่ยวเดิน ไปเดินมาตรงบริเวณนี้ครับมันเป็นทางลัด เดินไปก็คือถึงถนนข้าวสารเลยอันนี้เป็นทางม้าลายครับ ก็นิยมเดินนะครับต้นมะขามใหญ่ เดินไปเรื่อยๆก็จะถึงพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ พี่จินก็จะยุติตรงพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับแล้วก็จะไปต่อที่ ลานมหาเจษฎาบดินทร์ช่วงกลางวันอย่างนี้ครับ ไม่เคยถ่ายนะครับใน YouTube ในบริเวณที่เป็นวัดราชนัดดารามโลหะปราสาท นะครับ ก็อีกประมาณ150 เมตรก็จะถึง พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ ฝั่งสนามหลวงทางโน้นนะครับก็กำลังสร้าง รถไฟฟ้านะครับสาย บางขุนนนท์ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรม สถานีสนามหลวงนะครับ สถานีสนามหลวงคืออยู่ ใกล้ๆกับ อนุสาวรีย์ทหารอาสานะครับที่เป็นเจดีย์สีขาวๆ ที่ชาวบ้านนิยมเรียกว่าเจดีย์ขาว นะครับจะเป็นสถานี รถไฟฟ้า สถานีสนามหลวงนะครับ ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ใกล้จะถึง พระแม่ธรณีนะครับประมาณ150 เมตรน่าจะได้ ก็จะยุติ การไลฟ์สดตรงพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ อันนี้คือ ทางเท้านะครับ ฟุตบาทด้านนอก นะครับ สนามหลวงนะครับ โอ้มุมนี้ยาวไปก็จะเป็น กำแพงพระบรมมหาราชวังนะครับ The Grand Palace ถ้าใช้เวลาเดินตรงนั้นมาถึง พระแม่ธรณีก็ประมาณ จากหน้าวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ไม่เกิน 20 นาทีนะครับเดินสบายๆ แต่ถ้าเป็นฝรั่งเดินก็คง 15 นาที เขาเดินไวนะครับ แต่พี่จินเดินช้าๆเพราะว่าพายเป้ด้านหลังด้วยนะครับ ก็เลยเดินช้าๆเพราะว่าเราไม่ได้เร่งรีบ แต่ถ้าเดินไม่มีเป้ก็เดินไวนะครับ อันนี้คือเป็นในส่วนของพระแม่ธรณีบีบมวยผมตรงนั้นตรงข้ามจะเป็นโรงแรมรัตนโกสินทร์ รอยัลโฮเทล มาดูหน้าพี่จินบ้างนะครับในฝั่งนี้ ครับ ก็มาถึงจุดหมายเลยนะครับ ก็คือบริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ ก็มีผู้คนบวงสรวงนะครับ ก็จะถ่ายมุมที่ไม่ให้โดนผู้คนนะครับ นี่คือ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ ตรงไปทางโน้นนะครับ ก็คือเป็น อนุสาวรีย์ช้างสี่เสียนลัดไปก็จะเป็น ในส่วนของถนนข้าวสารนะครับ ก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับ ก็คือ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ สำหรับการไลฟ์สดในคลิปนี้นะครับ พี่จินก็สวัสดี พ่อแม่พี่น้องปวงชนชาวไทย เพื่อนพี่น้องแล้วก็ FC ทั่วโลกนะครับ สวัสดีครับ